มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE ครั้งที่ 171 ครับรายการใหญ่ที่ตะวันออกกลางครับเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากประเทศกาตาร์ก่อนที่จะรายงานผลครับก็ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับว่านักชกไทยเพียงหนึ่งเดียวในรายการนี้ครับนั่นก็คือเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสซึ่งมีโปรแกรมจะเจอกับอีเลียสเอ็นนาฮาชินักชกชาวเนเธอร์แลนด์เชื้อสายโมร็อกโกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งพิกัดรุ่นแบนตัมเวทครับปรากฏว่ามีดราม่าครับในวันชั่งน้ำหนักทางด้านของอีเลียสเอ็นนาฮาชิครับน้ำหนักเกินพิกัดถึง 5 ปอนด์ราวๆเกือบ 6 ปอนด์เลยทีเดียวสุดท้ายครับก็ต้องตกลงขยับพิกัดชกครับเป็น catchweight 150.75 ปอนด์มากกว่าเดิมมากกว่าเก่าถึงเกือบ 6 ปอนด์เลยทีเดียวแม้ว่าจะผ่านพิธีการ face off ซึ่งดูเหมือนว่าคู่นี้คงจะได้ชกกันแน่ๆครับแต่สุดท้ายครับเอ็นนาฮาชิก็ประกาศถอนตัวแบบกระทันหัน โดยเจ้าตัวอ้างว่ามีอาการไม่สบายมา 2 อาทิตย์แล้วครับร่างกายทรุดครับสุดท้ายก็จำเป็นต้องขอถอนชกครับแล้วก็ต้องขอโทษทางด้านเพชรทนงและก็แฟนๆมวยรวมทั้งผู้จัดด้วยในส่วนทางด้านของนักชกไทยครับเพชรทนงก็ได้ออกมาไลฟ์สดในโซเชียลมีเดียครับก็ยอมรับว่าเสียดายครับแต่ก็คงจะสู้ต่อพร้อมทั้งแจ้งว่าตนเองครับคงจะมีเวลาขึ้นชกบนสังเวียนอีกประมาณปีหรือ 2 ปีครับระหว่างนี้ก็คงจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับเพชรทนงครับหวังว่าจะเป็น 2 ปีสุดท้ายที่ดีที่สุดในชีวิตของเพชรทนงนะครับเริ่มกันที่คู่นำในรายการครับคู่เอกครับเป็นการป้องกันแชมป์โลก MMA ในรุ่นสตรอเวทครับโจชัวพาซิโอจากฟิลิปปินส์ครับเจอกับจาเรตบูสนักสู้จากอเมริกันครับคู่นี้แม้ว่ายกแรกครับบูสจะอาศัยพละกำลังความแข็งแกร่งครับลากทางด้านของโจชัวลงมานอนครับแต่หลังจากนั้นครับในยกที่2ครับทางด้านโจชัวครับก็อาศัยจังหวะครับอาศัยโอกาสครับ takedown ทางด้านของนักสู้ชาวอเมริกันลงไปนอนข้างล่างครับก่อนจะตามกระหน่ำทุบด้วยอาวุธชุดใหญ่ครับสุดท้ายครับโจชัวครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกในยกที่2ครับโจชัวพาซิโอครับก็สามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้สำเร็จอย่างสวยงาม คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่แฟนๆมวยชาวไทยให้ความสนใจกันอย่างมากนะครับป้องกันแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกิน 145 ปอนด์ครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับเวลุยจากจีนครับเกมการชกในยกแรกครับเวลุยทำได้ดีมากครับเป็นฝ่ายต่อยอัปเปอร์คัตครับจนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้จากอังกฤษครับสะดุ้งเลยทีเดียวแต่หลังจากนั้นครับนักชกอังกฤษอาศัยความว่องไวอาวุธที่หนักแรงกว่าครับค่อยๆดักหวดดักนวดครับก่อนจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบขาดลอยนะครับป้องกันแชมป์ครั้งแรกได้สำเร็จครับแม้ว่าจะชกคิกบ็อกซิ่งเพียงไม่นานครับเพียงไม่กี่ไฟครับแต่แฟนๆมวยในโลกโซเชียลก็ยอมรับครับว่า ทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับทำได้ดีมากครับโดยเฉพาะสเต็ปเท้าการออกอาวุธซึ่งออกเป็นชุดออกอย่างต่อเนื่อง แตกต่างจากเวลุยครับที่มาชกได้ดีเพียงแค่ยกแรกยกเดียวแต่หลังจากนั้นก็ออกทรงหมดครับจนหลายคนสงสัยว่าสถิติ 21 ไฟหลังชนะรวดของอาลุยเนี่ยไม่รู้ว่านักมวยจีนเนี่ยไปชกกับใครมาบ้าง การต่อสู้แบบ MMA นะครับในรุ่นเวลเตอร์เวทครับโรเบโตโซดิสจากโครเอเชียครับเจอกับทางด้านของดากี้อัสลามนาริเยฟจากตุรกี เกมการชกครับจบเพียงแค่ยกแรกครับเมื่อทางด้านของโซดิสครับกดหมัดทางด้านดากี้ครับหล่นลงไปนอนสลบในยกแรกด้วยเวลา1นาที55 วินาทีนะครับ คู่ต่อมาครับเป็น MMA พิกัด catchweight 210 ปอนด์ครับชามิลเออร์โดกันจากตุรกีครับเจอกับอองลาเอนซางจากพม่านะครับคู่นี้จบง่ายดายเพียงแค่ยกแรกครับด้วยเวลา 28 วินาทีเมื่อทางด้านชามิลเออร์โดกันครับหวดก้านคอของนักสู้จากพม่าครับหงายท้องปังงางแพ้น็อกแบบรวดเร็วอย่างที่ว่ามาครับ MMA ในรุ่นเฟเธอร์เวทครับชามิชกาซานอฟจากรัสเซียครับเจอกับมาตินเหงียนนักสู้ออสเตรเลียเชื้อสายเวียดนามครับเกมการชกมวยคู่นี้ครับทางด้านของชามิชครับก็ออกอาวุธได้ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านมาตินเหงียนไปนะครับแบบเป็นเอกฉันท์ซึ่งหลังชกครับทางด้านมาตินเหงียนครับก็ประกาศแขวนนวม คู่ต่อมาครับเป็น MMA ในรุ่นแบนตัมเวทพิกัด 145 ปอนด์ครับเบบิโน เฟอร์นันเดสจากบราซิลครับเจอกับทางด้านของเควินเบรากอนจากฟิลิปปินส์เกมการชกของมวยคู่นี้ครับทางด้านของบิเบโนครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์ครับก็เรียกว่าชนะไปแบบหวุดหวิดครับหลังจากที่ชนะเสร็จปุ๊บบิเบโนก็ประกาศแขวนนวมทันทีซึ่งกรณีของบิเบโนก็แตกต่างจากมาตินเหวียนครับเพราะว่าบิเบโนเนี่ยชนะแขวนนวมแต่มาตินเหงียนเนี่ยแพ้และแขวนนวมเรียกว่าบิเบโนครับจบสวยกว่าครับทิ้งท้ายด้วยการชนะแล้วค่อยแขวนนวมคู่ต่อมาครับเป็น MMA ในรุ่นเฮฟวีเวทครับคิรินกิเชนโกจากรัสเซียครับเจอกับมาโลเซริลีจากอิตาลีเกมการชกของมวยคู่นี้ครับจบเพียงแค่ยกแรกครับเมื่อทางด้านคิเชนโกครับจากรัสเซียเนี่ยเตะขาทางด้านนักสู้จากอิตาลีครับจนนักสู้จากอิตาลีครับแพ้น็อกเพียงแค่ยกแรกด้วยเวลา3นาที28วินาที และ muaythai เพียงคู่เดียวในรายการครับในพิกัดรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ครับแจ็คพีคอกนักชกอังกฤษลูกครึ่งแคนาดานะครับเจอกับทางด้านของชินจิซูซูกิจากญี่ปุ่นเกมการชกของมวยคู่นี้ครับแจ็คแม้ว่าจะมีเพียงแค่แขนเดียวครับแต่เอาอาวุธนี่เหนือกว่าเยอะครับเป็นฝ่ายย้ำใหญ่ครับก่อนจะเอาชนะน็อกนักสู้จากญี่ปุ่นครับชินจิซูซูกิในยกที่3ในโลกโซเชียลครับก็ต่างยกย่องว่าแจ็คครับถือว่าเป็นนักชกที่ออกอาวุธได้ว่องไวหนักแรงทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยมีแขนเดียวซึ่งมวยแขนเดียวออกอาวุธได้คล่องว่องไวและก็หนักแรงแบบนั้นถือว่ายากนะครับเพราะว่าคนปกตินี่มี2แขนก็จุดศูนย์ถ่วงดีครับแต่นักสู้แขนเดียวเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยไม่น่าจะดีเท่ากับคนปกตินะครับแต่แจ็คครับก็สามารถทำได้ดีเอามากๆเลยนะครับ MMA ในรุ่นอะตอมเวทหญิงครับ พิกัด 115 ปอนด์ครับ อายากะมิอุระครับ เจอกับทางด้านของลิตูโฟกาจากอินเดีย คู่นี้จบในยกแรกครับ เมื่อมิอุระจากญี่ปุ่นครับ submission ด้วยท่า keep bar ก่อนที่นักสู้จากอินเดียครับ จะเป็นฝ่ายยอมแพ้ในยกแรกด้วยเวลา 2 นาที 24 วินาที MMA ในรุ่น catchweight 175 ปอนด์ครับ เคสลูโทโรครับ นักสู้จากอเมริกานะครับ เจอกับนิโคลัสวินยาจากอาร์เจนตินา คู่นี้ก็เป็นอีกคู่ครับที่จบเพียงแค่ยกแรกครับ เมื่อเคสลูโทโรนะครับ เป็นฝ่าย submission วินยาด้วยท่า arm triangle choke ครับ ก่อนที่นักสู้จากอาร์เจนครับจะยอมแพ้ในยกแรกด้วยเวลา 3 นาที 4 วินาทีคู่ก่อนเวลานะครับ grappling ปล้ำจับล็อกไม่จำกัดน้ำหนักครับซาเยสอันคาทีดีจาก UAE นะครับ เป็นฝ่ายชนะ submission ครับโมฮัมเหม็ดอาบูรูมูจากจอร์แดนด้วยท่า armbar ด้วยเวลา 2 นาที 21 วินาทีในยกแรกครับ MMA ในรุ่นไลท์เวทนะครับ อับดุลลอโคซาเยฟจากรัสเซียครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกวิลเลียมโปเลสจากบราซิลครับ ในยกแรกด้วยเวลา 4 นาที 56 วินาที และคู่แรกในรายการครับ เป็น MMA ในรุ่นเฟเธอร์เวทครับฮุสเซนซาเลมจากอิรักครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกวอเตอร์คอกลีอันโดจากอิตาลีในยกแรกด้วยเวลา 2 นาที 25 วินาที และนี่ครับก็คือทั้งหมดในค่ำคืนนี้ครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ ในศึก ONE ครั้งที่ 171 ครับค่ำคืนนี้ครับมีคู่ไหนครับเป็นคู่ที่ดุเดือดถูกใจแฟนๆมวยกันบ้าง แฟนๆครับสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบในคอนเทนต์ของเราครับมวยเด็ด 789 แฟนๆ สามารถติดตามพวกเราได้ในทุกแพลตฟอร์ม พวกเราครับอยู่กับคุณในทุกที่ สวัสดีครับ